กาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าดูยังไงให้ขายได้ครับ
ดูยังไงให้ขายได้ง่ายๆเลย ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คือเนี่ยหน้าหลังดูนะ อันนี้นะ อันนี้คือปกตินะ ที่เราเจอกันทั่วไปนะกาญจนา
อืมครับอาณาพุทธจะอยู่ฝั่งนี้นะอ่านี่
อ่าเนี่ยหน้าหลังมันจะตรงกันเห็นไหม
อ่า
แต่อันที่จะได้ตังค์เนี่ย อันเนี้ยคือได้ตังค์สี่ห้าร้อยอ่ะเนี่ยกาญจนาแบบนี้
อืม
เนี่ยดูนะ ข้างหน้ากับข้างหลังเห็นไหม
อ่า
อ่า มันหัวกลับกันแค่นั้นเองมันจะไม่ตรงกันแค่นั้นเอง
ครับไม่ไม่งงอ่ะ อ่าครับผม
หน้าหน้าหน้าแบบนี้อ่าหน้าตรงด้านหน้าอ่าก็ข้างช้างก็กลับหัว
อ่า
แบบนี้ได้ตังค์สี่ห้าร้อยแบบนี้ไม่ได้ตังค์แบบนี้ธรรมดาไปใช้เลย
อ่า อ่านี่คือตรงตรงปกติเลยใช่ไหม
ตรงปกติเลยไม่มีอะไร อันนี้หัวกลับหัวกลับเนี่ยคือจะได้ตังค์เนี่ย
ง่าย
หัวหัวด้านหน้านะ แล้วก็หัวกลับแบบนี้ดูชัดๆเนี่ย ก่อนก่อนก่อนจะยังไงก็ดูคลิปให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ย จะได้รู้ว่าอันไหนได้ตังค์
ๆก็คือหัวกลับแบบนี้
หัวกลับได้ตังค์สี่ห้าร้อยง่ายๆ
หน้าหลังตรงกัน
อันนี้หน้าหลังตรงกันไม่ได้ตังค์อันนี้สิบบาทเอาไปใช้เลยไม่ได้รับนะ
อ่า อ่า เอ้ยต้องเป็นแบบนี้
อ่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะหัวกลับได้ตังค์สี่ห้าร้อยมีชัวร์เอามาได้เลย
ได้แน่นอนซื้อแน่นอนชัวร์ อืมโอเคครับ
นะไม่ผิดพลาดครับผม
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอทบุรินแปดแปดแปด หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่งติดถนนวรจักรตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ